สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดบาปนักฆ่ากาลเวลานักฆ่ากาลเวลาเลย โอเคพอเหอะเดี๋ยวโดนด่าปัญญาอ่อนอีก นักฆ่ากาลเวลาผมจะไม่เล่นปกตินะ รอบที่แล้วอ่ะผมไป ร้องเสียงแมวอ่ะโดนด่ายับเลยนะแต่ครั้งนี้อ่ะ จะเล่นนักฆ่ากาลเวลานะแล้วก็ไปทำเสียง เมียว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  ถ้าตานี้มีโจ๊กเกอร์ก็โชคดีอ่ะ อ้าวไม่ได้เป็นเอาตัวอะไรวิศวกรแล้วกันเอาไปปั่นนะ ไม่ได้เล่นจริงจังเอาไปปั่นเฉย คือผมจะมาเล่นในแรงนะเพราะว่าในแรงมัน พูดง่ายกว่า นะครับผม ถ้ามีการกดปุ่มเกิดขึ้นผมจะร้องเมียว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 เลยนะ เมียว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  ไฟดับ ไฟดับเฮ้ยเสียง <laughs> เจอ หมอมีไหมหมอมีโอเค ไป เมียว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  เอ๊ะมันจะมีปฏิกิริยาไง
สีชมพูสแกนตัวสีชมพูเป็นคนดี
ชมพูสแกนเอาไม่มีใครสนใจเมียวเมียวเมียวผมเลย
แมวแมวแมว
เมียวเมียว มันไม่เหมือนรอบที่แล้วอะรอบที่แล้วโดนด่ารอบนี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่รอหมอพ่อผมเป็นเมียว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 
คานอะ
น่ารำคาญเหรอเมียวเมียว
อยาก เหนียวเหนียวส้ม
ไม่ลงให้พ่อ ยังปั่นอะ โดนโหวตด้วยนะ โอเค ผมว่า โจ๊กเกอร์ดีกว่าโจ๊กเกอร์ นักสามใบไปโจ๊กเกอร์ รอบที่แล้วที่โดนโหวตรอบนี้ดูซิว่าจะโดนโหวตอีกหรือเปล่า รอบที่แล้วที่ทำเสียงแมวธรรมดานะรอบนี้เป็นเพลงเลยเพลงแมวเศร้า เดี๋ยวทำไมชื่อผมมันเนี้ย ทำไมชื่อผมเปลี่ยนเองอะ เฮ้ยชื่อผมเป็นหุ่นยนต์เทวะไม่ใช่หรอ ช่างมันเถอะมันก็เล่นได้เหมือนกันแหละชื่อ
นินจากูเป็นหมอมึงยังไม่เชื่อไอ้เหี้ยเอ้ย โง่
มันบ่นอะไรของมันเฮ้ยเดี๋ยวดูดิตอนนี้จะได้เป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าขอโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เลย นั่นไงได้ โจ๊กเอ้ยอยากเล่นจอมตะกะนะจอมตะกะอยากเล่นมากแต่ว่า เพื่อคอนเทนต์นะครับผมก็โจ๊กเกอร์ไป โจ๊กเกอร์แห่งพลังเมียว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  ไม่เล่นเกมนั้นนะมันรีแรงให้เลยโอ้โหนักล่า นักล่าเดี๋ยวนักล่าต้องมุดท่อนะมุดท่อไป มีนี่หรือเปล่ามี ช่างประปาโอเคไม่มีปลอดภัย ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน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  หมอมีไหม มีหมอนะครับผม ช่วยแก้หน่อยไหม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแตก สีเขียวมาแล้วนะ สีเขียวมาแล้ว มันแก้นานจังนี่เฮ้ยโอเคได้ เขียวโอเคอย่าปาดนะอย่าปาดผมนะ อย่าปาดผมนะ โอ้เกือบมุดท่อแล้วเมื่อกี้ โอ้โห ตายสามนะไม่แปลกตอนนี้มีนักล่า มา
นายอำเภอนะกูปาดขาวนะเมื่อกี้อ่ะมัน ปลอมเป็นสีม่วงอ่ะเออ ปาดให้ละ
นายอำเภอพกมีด
ขาวสปายปาดให้แล้วเออ
เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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 
โอ้ยจะกด report ทำไมหมอจะชุบเสร็จอยู่แล้ว
อ้าวแดงไม่ฟัง
เดินเข้าไปในห้องพยาบาล
คือแบบ ผมไปอ่านแชทที่แบบ
สาระ น้ำเงิน ออกไปเลี้ยงแมวที่บ้านไป
มันเล็กมาที่บ้าน
แล้วว่าหมอเมื่อกี้มันยิงแสงแล้วหนึ่ง
หาหมอยิงแฝง
อะไร มันทำถูกแล้วอ่ะมันยิงแสงอ่ะ เออ แล้วก็
หมอยิงแฝง
สายสีส้มนะมันตามผมแปลกๆมากนะเป็นนักล่าห้าหัว มันตามตูดผมผมไม่รู้จักพอผมไปตอบปฏิกรณ์ก็เดินตามตูดผม พอผมจะสแกนนิ้วผมเดินหลบมันมา
อ้าว ลองส้ม เมียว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 
ไอ้ ไม่
อาจกูจะรายงานแม่งไอ้เหี้ย
พระราชา
โลโก้วิญญาณสีน้ำเงิน
เอ้ามันจะ รายงานอะไร
ลง
เมียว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 
พระราชาให้มันที่น้ำเงินอ่ะ
ยังไม่หนักรอบที่แล้ว สีวัวสีแดงไม่ใช่ตัวแฝงพูดสีแดงเดี๋ยวนะวิญญาณปรากฏตัวแล้วอย่าวิญญาณอ่ะ รีบกดปุ่มเลยมันจะกดปุ่ม โอ้ยปุ่มใช้ไม่ได้ แต่จับวิญญาณก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไงซะวิญญาณมันก็ต้องจับให้ได้ก่อนที่ จะดุจะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอวิญญาณแล้วเจอวิญญาณแล้วเอ้ยเจอวิญญาณแล้วเจอวิญญาณแล้ว โอ้มันวิ่งเร็วจังอ่ะมันอัพแน่มันอัพมาแน่เลยเรียบร้อย อ่ะกดปุ่มแล้วก็ เมียวเมี ยวเมียวเมียว เมียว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  เมียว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  ลำคาญก็เขียนผิด สีเหลือง
เดี๋ยวไปสแกนรัวให้ดูมีมันตามนั้นด้วย
โจ๊กชัวร์เออโจ๊ก
อยากตามไปนะ เดี๋ยวมันไม่เคยเจอแบบ เด็กน้อยหอยสังมันต้องโดนสัง
เด็กน้อยหอยสัง
เดี๋ยวแม่งไปโพสในเฟซ
สังทองมาไงนี่เฮ้ย นายเบอร์ปาดได้
คุณนายอำเภอไม่รู้ว่าบทอะไรอ่ะ
น้ำตาลน้ำตาลคนดี เมียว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  กดปุ่มมา ไป เมียว เมียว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  เมียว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 
ละ
เหลืองบอกมันโจกแล้วมันหวด มันบ้า เอาแต่มันแฝง จบ จบละ